หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคลถึงชีพิตักษัยแล้ว พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคลถึงชีพิตักษัยอย่างสงบ ณ บ้านพักอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเวลา 8:13 น.วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 สิริชันษา 78 ปี หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคลเป็นพระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ สำเร็จการศึกษาด้านวิศวกรรมไฟฟ้าจากสหรัฐอเมริกา ก่อนเข้ารับราชการทหารในหน่วยรบพิเศษ และปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงในพื้นที่สำคัญของประเทศ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และยศทหารหลายตำแหน่ง เคยดำรงตำแหน่งนายทหารราชองครักษ์ และมีบทบาทในกิจการสาธารณะมาอย่างต่อเนื่อง ตลอดชีวิตท่านเป็นที่รู้จักในนามท่านชายใหม่ และมีบทบาททางสังคม การเมือง และความเห็นสาธารณะอย่างโดดเด่นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยความคืบหน้าเกี่ยวกับกำหนดการพระราชพิธีและพิธีบำเพ็ญกุศลจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไป ทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความอาลัยมาณที่นี้ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ